ปานมีความหมายว่าอะไร จากการรายงานของนักสะกดจิตระลึกชาติได้กล่าวว่า ปานคือบาดแผลฉกรรจ์เป็นเหตุที่ทำให้คุณเสียชีวิตในอดีตชาติ อย่างเช่น การถูกแทง ถูกบีบ ถูกแขวน ถูกรัด ถูกเผา ถูกยิง พลังงานความกลัว ความเจ็บปวด ความโกรธ ความอาฆาตแค้น หรือทรามาจะเป็นพลังงานที่ฝังไว้ในคลื่นจิตวิญญาณของคุณ และจะถ่ายทอดข้อมูลนี้สร้างเป็นปานในร่างกายในชาติต่อไปของคุณ แต่ในบางเคสการมีปานเกิดขึ้นเพราะคนในครอบครัวใช้สารบางอย่างป้ายไว้บนร่างกาย เพื่อให้เขารู้ว่าคุณได้กลับชาติมาเกิดในครอบครัวนี้อีก การมีปานมีส่วนเกี่ยวพันกับพลังงานกรรม ที่คุณยังไม่ได้อภัยคนที่สร้างบาดแผลนี้ หรือคนที่เอาชีวิตคุณในอดีตชาติ ปานนี้เลยเป็นเครื่องหมายให้คุณรู้ว่าคุณต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยเขาค่ะ แต่การที่คุณไม่มีปานไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกทำร้าย แต่ในบางครั้งพลังงานความกลัวจากการถูกทำร้าย จะสร้างเป็นความกลัวโดยไร้สาเหตุหรือ phobias ค่ะ